สวัสดีท่านผู้ชมที่รักนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ สนามหน้าฐานบั้งไฟตำบลเด่นราษฎร์ นะครับ ฐานบ้านหนองคูณตำบลเด่นราษฎร์อำเภอหนองฮีนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ดูสถานที่สิ เป็นป่าแวดล้อมด้วยต้นหมากต้นไม้หลายชนิดนะครับผู้ชมร่มรื่นดีเหมือนกัน ดูบรรยากาศรอบๆผู้คน พ่อค้าแม่ขายนะครับ จับจอง ร้านรวงเต็มไปหมดแล้วครับ พื้นที่ กว้างใหญ่ซะทีเดียว แต่ต้นไม้ร่มรื่นเยอะมากเลยแถบด้านนู้นน่ะ มองไปก็จะเป็นต้นไม้ปกคลุมกัน ฝั่งนี้ก็มีต้นไม้ต้นใหญ่ๆโตๆ ขึ้นเรียงรายปกคลุมอยู่บริเวณพื้นที่ ฝั่งด้านนั้นก็ต้นหมากต้นไม้เยอะทีเดียวนะครับ เนี่ยฐานมีสองฐานด้วยกัน ตั้งขนานคู่กันระหว่างที่บริเวณจุด ตอนนี้ พ่อค้าแม่ขายต่างๆ ก็จับจองจัด สถานที่โอ้โหเต็มหมดเลย มากมาย คงจะ คึกคักกลางวันก็จะมีหมอลำซิ่งฝั่งนู้น ตั้งเวทีอยู่แสดงสดๆนะครับ เป็นสองฐานเคียงคู่กันนะครับ ฐาน แข็งแรงทีเดียว เดี๋ยว ฝั่งนู้นก็จะเป็นทุ่งนามองไปนู่นนะนา เทียบไปด้านนู้นนะครับ สถานที่กว้างใหญ่เหมือนกัน พ่อค้าแม่ขาย เยอะจริงๆ กางเต็นท์จัดแจงร้านรวงร้านค้า เต็มพื้นที่หมดเลย โอ้โห ดูสิ คึกคักมากเลย สายผู้คน นักไม่ชมนะ นักท่องเที่ยวคงจะเยอะน่าดูนะ แถบนี้ต้องรอลุ้น ในเวลาต่อไปก็แล้วกัน อยู่ไกลมากเลย อยู่ที่กลาง ป่านะครับ แต่อากาศแดดจ้าทีเดียวร้อนนะเนี่ย ตอนนี้เงียบยังไม่มีเสียง พิธีกรเจ้าหน้าที่ฝ่ายจัดงานประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมนะ คงจะอีกสักพักนั่นแหละ ตอนนี้ก็เกือบจะ 9 นาฬิกาไปแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านรวง แม่ค้าพ่อขายเต็มพื้นที่เลย ดูบรรยากาศรอบๆ ก็จะเป็นเต็นท์พ่อค้าแม่ขาย กางร่มสำหรับไว้บริการ ผู้คนที่มานั่งชมนะครับ โต๊ะ 30 บาท เก้าอี้ 30 บาทเนาะ ไม่รู้สิราคาเขายังไง เขาติดตั้งไว้บริการผู้ที่มาชม บั้งไฟ อากาศร้อนทีเดียว ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องสุขา เปิดไว้บริการพร้อมสรรพค่าบริการครั้งละ 20 บาทนะครับเขามีมาไว้บริการ รถสุขาเคลื่อนที่เนี่ย ก็จะมีรถบริการเคลื่อนที่ไว้ใช้ให้ นักท่องเที่ยวมาก็ชม มี ติดค่าบริการไว้ 20 บาท ใครปวดหนักปวดเบาก็มาใช้บริการได้สำหรับแม่ค้า <coughs> มีผลไม้ขายกันทั่วไปอาหาร ส้มตำก๋วยเตี๋ยวขนมทอด นะครับ ดูกล้วยหวีใหญ่ๆ มีอาหารตามสั่งมีร้านค้าขายเสื้อผ้า หมวกโอ้ทุกสิ่งทุกอย่างผลไม้มีจำหน่ายขายนะครับเหมือนซูเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่นี่เองมาก็ เตรียมเงินมาใช้บริการเท่านั้นเอง มีทุกสิ่งทุกอย่างส้มตำขายกาแฟ รองเท้าอื่นๆ gift shop เสื้อผ้ากระเป๋า โอ้ยมีหลากหลายเนี่ย ร้านกระเป๋าก็มีจำหน่ายขายเสื้อผ้าร่มเอ่ยทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยแม่ค้าเป็นพันๆร้านรวงเต็มไปหมดเลยนะผู้ชม เนี่ยมีบั้งไฟรุ่นจิ๋วบั้งไฟ มี5 บาท10 บาท20 บาทจำหน่ายขาย อาหารทุกสิ่งทุกอย่าง สามารถมาใช้บริการได้นะครับ ช่วงนี้หน้าทุเรียนหน้าผลไม้ก็จะมี แม่ค้านำผลไม้มาจำหน่ายขายมีทุเรียนมีเงาะมีมังคุดมีละมุด สารพัดสารเพ หลากหลายเนี่ยมีหมวกกันร้อนด้วย ใครมาก็สามารถซื้อไปใส่ กันร้อนได้สบายๆเนี่ยฝั่งนี้ก็มีหมวกมีพัดมีปลอกแขนโอ้สารพัดสารเพ รถราก็วิ่งเข้าออกร้านค้าเต็มไปหมดเลยนะผู้ชมจ๋า เยอะจริงๆเนี่ยมีขนม ทุกสิ่งทุกอย่างจำหน่ายขาย ส่วนด้านนี้ก็มีห้องน้ำบริการอันนี้เป็นของบ้านส่วนบุคคล10 บาทต่อครั้งฝั่งนี้ก็มีรับฝากรถนะครับใครต้องการ ที่จอดรถรับฝากก็มีบริการตรงด้านนี้อยู่เป็นที่ส่วนบุคคลเช่นเดียวกัน นะครับ ดูต้นมะกอกใหญ่โตมากเลยคงจะดกเนาะฤดูกาล สนามยันไปถึงนู่นเลย ก็ว่างมากเลยท่านผู้ชม ร่มรื่นมากเลยเพราะมีต้นหมากต้นไม้ใหญ่ๆโตปกคลุมอยู่ บริเวณงานคึกคักมากเลยท่านผู้ชมตอนนี้ยังเช้าๆอยู่ยังไม่ได้ เริ่มงานก็ แต่ละเจ้าก็บอกดูแลจัดแจง เตรียมจัดไว้บริการลูกค้า ก็ว่างใหญ่ไพศาล ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยดูสิ งั้นดูร้านค้าร้านขายจัดเต็มหมดเลยท่านผู้ชมเยอะมากๆเลย
ก็ยังยากเลยว่าจะเจ้าจะตั้งตอบ
เป็นเส้นทางเข้ามา บริเวณฝั่งนี้ก็จะเป็น บริเวณคอนเสิร์ตมีดนตรี เวทีหมอลำนะครับตั้งอยู่ฝั่งนี้ด้วย เนี่ยกำลังติดตั้งเวทีอุปกรณ์ เครื่องเสียงอยู่ด้านนี้ จริงๆงานอลังการมากท่านผู้ชม สถานที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเลยฝั่งนู้น รถแม่ค้าพ่อขายเข้าออกตลอดเวลาเลย เยอะมากเลยเป็นพันๆร้านนะท่านผู้ชมมีขายอาหารขายไก่ย่างหมูย่าง สารพัดสารเพที่จะนำมาขายท่านผู้ชมดูสิบรรยากาศงานคึกคักจริงๆร้านค้าร้านขายเต็มไปหมดเลย เนี่ยมีบริเวณงานส่วนใหญ่ก็มีแต่ ร้านค้าร้านขายนะขายไก่ขายหมูไก่ย่างอาหาร ขนมนมเนยสารพัดสารเพ เครื่องดื่มทุกสิ่งทุกอย่างมีขายจำหน่าย เต็มไปหมดเลยตลอด สองฝั่งข้างทางนะผู้ชม นี่ก็ลงไปฝั่งนี้ โอ้สถานที่ใหญ่โตมากเลย ดูสิ มันจะเป็นร้อยร้อยไร่นะท่านผู้ชมดูสิ โอ้โหพื้นที่ พาชมบรรยากาศพอสังเขปท่านผู้ชม มองไปทุกพื้นที่นะมีแต่พ่อค้าแม่ขายเต็มไปหมดเลย โอ้โหสุดยอดจริงๆเนี่ยดูเทปนี้สิ อันนั้นทางเข้ามาจาก ฝั่งนู้นเข้ามาฝั่งพื้นที่ตรงนี้ครับผู้ชม โอเคเดี๋ยวพาชมบรรยากาศพอสังเขป เดี๋ยวรอชม เข้าจุดในช่วง ได้เวลาคงจะรอฟังทางฝ่ายดำเนินการจัดการ เขาจะประกาศบอกเองเนาะ ส่วนเต็นท์แถวนี้บริเวณนี้ก็คือเป็นบั้งไฟนะครับไว้บั้งไฟมาประกอบมาจัดแจงอยู่ดูสิบางค่ายก็กำลังมาแล้ว สุดยอดจริงๆบรรยากาศ บั้งไฟ กำลังจัดแจง เตรียมความพร้อมเดี๋ยวได้เวลาก็นำไปจุด ท่านผู้ชมช่างแต่ละค่ายกำลังจัดแจง บั้งไฟเตรียมความพร้อมเดี๋ยวก็อีกสัก พักหนึ่งคงจะได้เห็นความอลังการนะครับ การจุดบั้งไฟของ ตำบลเด่นราษฎร์บ้านหนองคูณ บั้งไฟกำลัง นำลงจากรถแล้วท่านผู้ชมมาเรื่อยๆ โอ้หวานก็ไปที่โพนทรายมาวันนี้ก็มานี่อีกเด่นราษฎร์อีกสุดยอดเลย เพราะว่ากลับก่อนเหมือนกันเมื่อวานลังนำบั้งไฟลงอันนี้เป็นบั้งไฟเศษหรือเปล่าครับ บั้งไฟแสนเนาะ ค่ายเทพ สิริ นำลงแล้วท่านผู้ชม ตอนนี้ ทีมงานช่างกำลังนำบั้งไฟ ลงจากรถนะครับผู้ชม เรียบร้อย
เดี๋ยวเคลียร์ตัวนี้ออกตัวนี้
แกะบั้งไฟออกจากพลาสติก
พี่น้องไปสื่อใส่
นำบั้งไฟแกะออกจาก ถุงที่ปิด เอาไว้ท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวรอชมต่อไปเนาะในช่วง จุดว่าจะเป็นประการใดก็มาลุ้นกันในช่วงถัดไป ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษไปเด้อสวัสดีครับ